เปลี่ยนธีมสีแชทใน LINE หรือว่าเปลี่ยนธีมสี LINE ง่ายๆ รับชมคลิปนี้ ค่ะก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะ ในวันนี้อยู่กับเรา Raiwin YouTube ค่ะ ซึ่งในวันนี้ก็จะพาทุกท่านมาเปลี่ยนธีมสี LINE นะคะ อย่างเช่นตอนนี้ LINE ของเราเนี่ยเขาจะเป็นธีมแบบนี้ก็จะเป็นธีม original นะคะทุกคนเป็นปกติทั่วไปของ LINE แต่ในที่นี้เราอยากจะเปลี่ยนเป็นลายสีชมพู สีดำ สีอะไรแบบนี้ วิธีการนะคะก็ง่ายๆเลย อันดับแรกก็ให้เราเข้ามาที่ LINE กันก่อน หลังจากนั้นให้เราเข้ามาที่คำว่าหน้าหลักด้านล่างซ้ายมือ และทีนี้ก็ให้เรากดแตะไปที่ฟันเฟืองมุมบนขวามือค่ะ จากนั้นนะคะ ให้เราหาคำว่าทีม ทีม ทีม กดแตะไป จากนั้นให้เรากดไปที่ทีมของฉัน ตัวนี้ค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะเห็นว่าทีมของเราเนี่ยมีทั้งหมดสี่ทีมด้วยกัน ซึ่งในสี่อันนี้เป็นทีมเป็นทีมที่เราสามารถใช้ได้ฟรีนะคะ เพราะฉะนั้นก็สามารถเลือกได้เลยว่าเราต้องการตัวไหน ต้องการเปลี่ยนไปเป็น ทีมสีไหน อย่างเช่นออยากจะไปเป็นสีชมพูใช่ไหมคะ เราก็กดไปที่ตัวดาวน์โหลดตัวนี้ แล้วก็รอสักครู่ให้เขาดาวน์โหลดเสร็จ จากนั้นก็ให้เรากดแตะไปที่ตัววงกลมค่ะ และในที่นี้ก็ให้เรากดแตะมาที่ตัวนี้ออกอ่ากดออก กดตัวดั้งเดิมออกนะคะ ให้เหลือแค่ตัวนี้ตัวเดียว หรือว่าให้เหลือแค่ของโคนี่ตัวเดียว ทีนี้ค่ะก็ให้เรากดคำว่าเลือกด้านล่างขวามือ จากนั้น ลายของเราก็จะถูกเปลี่ยนไปจากเดิม กลายเป็นสีชมพูนะคะทุกคน เห็นไหมแชทของเราก็จะกลายเป็นเป็นแบบนี้ โอเค ง่ายมากๆเลยสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อน ขอบคุณทุกๆท่านที่เข้ามารับชม สวัสดีค่ะ